สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลาในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เราจะมาดู ดาวเด่นในช่วงเวลาของหุ้น มีด้วยกันทั้งหมดสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา และในช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ก็จะแบ่งเป็นสามช่วงเวลาในการ หาหุ้นต่างๆเราจะมาดูช่วงแรก ช่วงแรกเป็นหุ้นไทย และหุ้นเอเชียก็จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขหก หมายเลขเก้า หมายเลขสาม หมายเลขสอง หมายเลขห้า และหมายเลขเจ็ด เป็นหกตัวที่จะใช้ในช่วงเวลา ของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำไปผสมจับคู่กันได้ ในช่วงเวลาดังกล่าวและนำไปผสมกับเลขที่ท่านมี อยู่แล้ว แล้วผมจะขอจับไปท่านดูประมาณสามคู่ คู่ที่หนึ่ง สามหก หกเก้า และเจ็ดหก เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลา ของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ท่านสามารถนำไปพิจารณาได้ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง เป็นช่วงเวลาของ หุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ก็จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขเก้า หมายเลขสอง หมายเลขแปด และหมายเลขหนึ่ง เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ท่านสามารถนำไปผสมจับคู่กันได้ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ ก็จะมีสามหนึ่ง สามแปด และเก้าสาม เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของอังกฤษเยอรมันรัสเซีย จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขหก หมายเลขสาม หมายเลขเจ็ด หมายเลขเก้า และหมายเลขหนึ่ง เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำไปจับคู่ กับเลขที่ท่านมีหรือจะไปใช้ทั้งห้าตัวนี้จับไปผสมกัน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ สองคู่ คู่แรก หกเจ็ด และหนึ่งหก เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาของดาวโจนส์ สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ครบแล้วนะครับในทั้งสามช่วงเวลา และผมขอแสดงความ ห่วงใยต่อท่านผู้ชมทั้งทุกท่านในสภาวะ ที่มีโรคติดต่อ ไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงดูแลร่างกายให้สะอาดและแข็งแรงเสมอจากความห่วงใยของทางสถาบันตักกศิลาโหรา สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอีกหลายแขนง และได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคเพื่อนำไปใช้ในการหาตัวเลข หาตัวเลขเด่นประจำวันและรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และผมได้เปิดสอนคลาสวิชาโหราหาหุ้น เป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยให้ใช้วิชาให้เลิกชั้นสูงเป็นบทเรียน และท่านผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะเข้ากลุ่ม ซึ่งเข้าได้ฟรีและสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจ แต่ละรายการขอให้ ติดต่อได้ทางที่สถาบันตักกศิลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ